หมู่บ้านหนองน้ำแดงตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาและป่าทึบทางตอนเหนือของประเทศ เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ผู้คนอาศัยอยู่กันอย่างสงบสุขมาหลายชั่วอายุคนบ้านเรือนถูกสร้างจากไม้เก่าแก่และล้อมรอบด้วยสวนผลไม้เขียวชอุ่มทุกเช้าจะมีหมอกบางๆคลุมทั่วทั้งหมู่บ้านทำให้ที่นี่ดูราวกับดินแดนในนิทานที่ไม่มีใครอยากจะจากไป แต่ลึกเข้าไปในหมู่บ้านมีบ้านหลังใหญ่ที่โดดเด่นอยู่หลังหนึ่งมันเป็นบ้านของตระกูลวัฒนากุลตระกูลที่ร่ำรวยและมีอิทธิพลที่สุดในหมู่บ้านคุณหญิงวัฒนาภาหญิงชราผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นคนที่ทุกคนต่างเคารพและเกรงกลัวเธอเป็นผู้กุมอำนาจในทุกด้านของชีวิตในหมู่บ้านและไม่มีใครกล้าขัดขืน อย่างไรก็ตามบ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่อยู่อาศัยแต่ยังเป็นที่ซ่อนเร้นความลับดำมืดที่ไม่มีใครรู้สิ่งที่ทุกคนในหมู่บ้านรู้เพียงเล็กน้อยก็คือที่ดินผืนนี้เคยเป็นของครอบครัวศรีสัจจาครอบครัวที่ยากจนแต่ซื่อสัตย์ เมื่อหลายสิบปีก่อนครอบครัวศรีสัจจาประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักและจำเป็นต้องขายที่ดิน เพื่อใช้หนี้คุณชายศรีสัจจาผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวได้ติดต่อกับคุณหญิงวัฒนาภาเพื่อขายที่ดินผืนนั้นด้วยความหวังว่า จะได้รับเงินพอที่จะพาครอบครัวผ่านพ้นวิกฤตแต่ความหวังนั้นกลับกลายเป็นความผิดหวังเมื่อเขาพบว่าตนถูกโกง คุณหญิงวัฒนาภาใช้เล่ห์เหลี่ยมที่แสนเจ้าเล่ห์หลอกล่อให้คุณชายศรีสัจจายอมเซ็นสัญญาขายที่ดินในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริงอย่างมากเมื่อคุณชายศรีสัจจากลับมาถึงบ้านพร้อมกับเงินจำนวนน้อยนิด ที่ได้รับเขาก็รู้สึกท้อแท้และโกรธแค้นใจจนถึงขีดสุดความแค้นนั้นได้ลุกโชนในหัวใจของเขาเป็นไฟที่เผาผลาญทุกสิ่ง คืนหนึ่งขณะที่ฝนตกหนักและฟ้าร้องดังสนั่นคุณชายศรีสัจจาได้ตัดสินใจจบชีวิตของตนเองใต้ต้นไทรเก่าแก่ที่อยู่ในสวนของเขาก่อนจะลงมือเขาได้กล่าวคำสาปแช่งว่าใครที่กอบโกยและยึดครองที่ดินผืนนี้ไปขอให้ทุกข์ทรมานและไม่พบความสงบสุขจนกว่ากรรมจะตามทัน หลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นานครอบครัววัฒนากุล ก็เข้ามายึดครองที่ดินผืนนั้นพวกเขาสร้างบ้านหลังใหญ่โตและสวนผลไม้ที่อุดมสมบูรณ์รอบบ้านแต่ทุกคนที่เข้ามาอาศัยในบ้านหลังนี้จะรู้สึกได้ถึงบรรยากาศแปลกๆความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วบ้านแม้ในวันที่แดดจ้า มีหลายครั้งที่คนในบ้านได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆดังมาจากสวนหลังบ้านเสียงนั้นฟังไม่ชัดเจนแต่กลับทำให้ผู้ฟังรู้สึกขนลุกและหัวใจเต้นระรัวหลายคนพยายามบอกตนเองว่าเป็นเพียงเสียงของลมที่พัดผ่านแต่ลึกๆแล้วพวกเขาต่างรู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่ลมธรรมดา ค่ำคืนหนึ่งขณะที่ฟ้าครึ้มฝนและฟ้าร้องดังก้องทั่วท้องฟ้าคุณหญิงวัฒนาภากำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องนั่งเล่นเธอรู้สึกได้ถึงลมเย็นที่พัดผ่านหน้าต่างเข้ามาลมที่เย็นจนผิดปกติเธอลุกขึ้นไปปิดหน้าต่างแต่เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างเธอกลับเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไทรเก่าแก่ในสวนหลังบ้าน เงาร่างนั้นดูคล้ายกับชายชราคนหนึ่งที่ยืนอยู่ในความมืดมิดดวงตาของเขาเป็นสีแดงฉานและจ้องมองตรงมาที่เธอก่อนที่เขาจะหายไปในความมืด คุณหญิงวัฒนาภารู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านทั่วร่างกายราวกับมีบางอย่างจ้องมองและกำลังรอเวลาที่จะเข้ามาทำร้ายเธอใจของเธอเต้นระรัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนและเป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกได้ถึงสิ่งที่เธอไม่เคยเชื่อมาก่อนนั่นคือกรรมที่กำลังตามสนอง หลังจากคืนนั้นคุณหญิงวัฒนาภาก็ไม่สามารถลบภาพของชายชราที่เธอเห็นใต้ต้นไทรออกจากหัวได้ความรู้สึกไม่สบายใจและหวาดกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอและในช่วงเวลาต่อมาความผิดปกติหลายอย่างก็เริ่มปรากฏขึ้นในบ้านวัฒนากุล เริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ดูเหมือนไม่มีความสำคัญเช่นข้าวของในบ้านที่เคยวางไว้อย่างเรียบร้อยกลับถูกโยกย้ายไปที่อื่น โดยไม่มีใครรู้หรือเสียงแปลกๆที่ดังขึ้นในเวลากลางคืนแต่ไม่นานหลังจากนั้นเรื่องราวเหล่านี้ก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เช้าวันหนึ่งเมื่อคนใช้ในบ้านเปิดประตูห้องนอนของคุณหญิงวัฒนาภาเพื่อปลุกเธอแต่กลับพบว่าห้องนั้นมีกลิ่นเหม็นเน่าของน้ำที่เปียกชื้นเหมือนมีอะไรบางอย่างรั่วลงมาจากเพดานเมื่อคนใช้เงยหน้าขึ้นมองเธอพบว่ามีคราบน้ำสีดำสนิทหยดลงมาจากฝ้าเพดานเธอรีบวิ่งไปตามช่างเพื่อให้เข้ามาซ่อมแซม แต่เมื่อช่างเปิดฝ้าเพดานขึ้นกลับไม่พบสาเหตุของคราบน้ำเลย ในคืนถัดมาขณะที่ทุกคนในบ้านกำลังหลับไหลเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นจากทางเดินเสียงนั้นเหมือนมีใครบางคนเดินลากเท้าไปมาอยู่หน้าห้องนอนของคุณหญิงวัฒนาภาเสียงนั้นดังอยู่หลายครั้งจนคุณหญิงวัฒนาภาต้องลุกขึ้นมาเปิดประตูห้องแต่เมื่อเธอเปิดประตูออกมาก็พบเพียงความว่างเปล่าในทางเดินที่มืดมิด ความกังวลและความหวาดกลัวของเธอทวีขึ้นทุกวันแต่เธอพยายามไม่ให้คนในครอบครัวรู้เธอเริ่มสวดมนต์และจุดธูปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวันหวังว่าความสงบสุขจะกลับคืนมาในบ้านแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม ค่ำคืนหนึ่งขณะที่ฝนตกหนักและฟ้าร้องดังสนั่นเสียงของพายุไม่สามารถกลบเสียงกรีดร้องของใครบางคนที่ดังขึ้นจากในบ้านได้ เสียงนั้นดังมากจนทำให้ทุกคนในบ้านต้องตื่นขึ้นมากลางดึกพวกเขาต่างรีบวิ่งไปยังห้องนอนของคุณหญิงวัฒนาภาแต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปกลับพบว่าคุณหญิงวัฒนาภานอนนิ่งอยู่บนเตียงใบหน้าของเธอซีดเผือดและดวงตาเบิกกว้างราวกับเห็นอะไรที่น่ากลัวที่สุด ไม่มีใครสามารถปลุกคุณหญิงวัฒนาภาได้เธอจมอยู่ในอาการเหมือนฝันร้ายไม่ขยับตัวไม่พูดและไม่ตอบสนองต่อสิ่งใดๆเหมือนกับถูกตรึงไว้ด้วยความกลัวอย่างรุนแรง หมอถูกเรียกมาดูอาการของเธอแต่ไม่มีใครสามารถอธิบายสาเหตุของอาการนี้ได้หมอบอกว่าเธออาจจะได้รับผลกระทบจากความเครียดอย่างหนักแต่ไม่มีใครรู้ว่าความเครียดนั้นมาจากอะไร หลังจากคืนที่เสียงกรีดร้องนั้นเกิดขึ้นบ้านวัฒนากุล ก็เงียบงันทุกคนในบ้านรู้สึกได้ถึงความอึดอัดและความหนาวเย็นที่แผ่กระจายไปทั่วแม้กระทั่งคนรับใช้ก็เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติแต่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ชาวบ้านรอบๆเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในบ้านวัฒนากุล พวกเขาเล่าลือกันว่าอาจเป็นคำสาปแช่งของเจ้าของที่ดินเก่าที่ตามมาหลอกหลอนชาวบ้านบางคนถึงกับเห็นเงาของชายชรายืนอยู่หน้าบ้านยามค่ำคืน ท่ามกลางความเงียบงันและความหวาดกลัวที่แผ่ซ่านอยู่ทั่วบ้านวัฒนากุล ไม่มีใครรู้ว่า เหตุการณ์สยดสยองที่กำลังจะเกิดขึ้นในคืนต่อไปจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล หลายวันหลังจากเหตุการณ์ที่คุณหญิงวัฒนาพาล้มป่วยชีวิต ในบ้านวัฒนากุลกลับเข้าสู่ความสงบแต่เป็นความสงบที่แฝงไปด้วยความตึงเครียดไม่มีใครกล้าพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ทุกคนต่างรู้ดีว่าบางสิ่ง กำลังซุ่มรออยู่ในเงามืด ยามค่ำคืนบ้านทั้งหลังเงียบสงัดแต่ในความเงียบนั้นกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกหวาดระแวงทุกครั้งที่มีลมพัดผ่านหน้าต่างหรือเสียงไม้กระทบกันทุกคนในบ้านจะสะดุ้งและมองไปรอบๆด้วยความหวาดกลัว คุณหญิงวัฒนาภายังคงนอนนิ่งอยู่บนเตียงใบหน้าซีดขาวไร้ชีวิตชีวาไม่มีใครสามารถปลุกเธอให้ฟื้นคืนมาได้แต่เธอกลับไม่เสียชีวิตเธอเพียงแค่นอนนิ่งอยู่อย่างนั้นราวกับวิญญาณของเธอถูกขังอยู่ในโลกแห่งความฝันที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ในคืนหนึ่งขณะที่ฟ้าร้องดังสนั่นและสายฝนกระหน่ำตกไม่ขาดสายเสียงกระซิบแปลกประหลาดดังขึ้นอีกครั้งในบ้านวัฒนากุลคราวนี้เสียงนั้นไม่เพียงแต่ดังในหัวของคุณหญิงวัฒนาภาแต่คนในบ้านทุกคนก็ได้ยินเช่นกัน เสียงกระซิบนั้นเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวและความเศร้าโศกมันเป็นเสียงของชายชราที่ถูกกดขี่ และทรมานมาเป็นเวลานานคืนฉันมาคืนฉันมาเสียงนั้นดังขึ้นในทุกมุมของบ้านราวกับเป็นการร้องเรียกจากดวงวิญญาณที่ไม่มีวันพบความสงบสุข เสียงนั้นดังกึกก้องอยู่ในหัวของคนในบ้านจนพวกเขาแทบจะคลั่งมันไม่ใช่แค่เสียงธรรมดาแต่เป็นเสียงที่มาพร้อมกับความรู้สึกเจ็บปวดและความแค้นที่ลึกซึ้งมันทำให้พวกเขารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเข้ามาใกล้พวกเขาในทุกขณะทุกก้าวที่เดินทุกครั้งที่หายใจ ท่ามกลางความหวาดกลัวที่ทวีขึ้นเรื่อยๆคุณชายนพดลลูกชายคนโตของตระกูลวัฒนากุล ตัดสินใจว่า ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อหยุดเหตุการณ์ประหลาดเหล่านี้เขาจึงตัดสินใจไปพบพระอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงในหมู่บ้านใกล้เคียงเพื่อขอคำปรึกษาและหาทางช่วยเหลือครอบครัวของเขา พระอาจารย์ท่านนี้เป็นที่รู้จักในฐานะผู้มีญาณพิเศษ และความรู้เรื่องภูตผีวิญญาณท่านฟังเรื่องราวของคุณชายนพดลด้วยสีหน้าเคร่งเครียดก่อนจะเงียบไปครู่หนึ่งและก็เล่าว่าดวงวิญญาณที่ผูกพันกับที่ดินผืนนั้นยังไม่ไปไหนมันถูกผูกมัดด้วยความแค้นที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อยวิญญาณนั้นเรียกร้องสิ่งที่มันควรจะได้คืนสิ่งที่เป็นของมันแล้วความสงบจะกลับมา พระอาจารย์ท่านบอกคุณชายนพดลว่าเขาต้องทำพิธีขอขมาและคืนที่ดินผืนนั้น ให้กับวิญญาณของเจ้าของที่แท้จริงถึงจะสามารถปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ถูกจองจำและหยุดเหตุการณ์สยดสยองที่เกิดขึ้นได้ คุณชายนพดลกลับมาบ้านด้วยความลังเลใจเขารู้ว่าการคืนที่ดินนั้นจะหมายถึงการสูญเสียทรัพย์สมบัติและอำนาจที่ตระกูลของเขายึดถือมาตลอด แต่เขาก็ไม่อาจทนเห็นครอบครัวของเขาต้องทนทุกข์กับสิ่งที่ไม่อาจมองเห็นต่อไปได้ เมื่อเขาเข้ามาในบ้านคุณชายนพดลก็พบว่าเหตุการณ์สยองขวัญยังคงเกิดขึ้นแม้แต่คนรับใช้ในบ้านก็เริ่มละทิ้งหน้าที่และหนีออกจากบ้านไปทีละคนเสียงกระซิบที่แฝงไปด้วยความแค้นยังคงดังก้องอยู่ในบ้านและดูเหมือนจะทวีความรุนแรงขึ้นทุกวัน ในคืนถัดมาเสียงร้องไห้ของชายชราก็ดังขึ้นอีกครั้งมันเป็นเสียงที่ทำให้ทุกคนในบ้านต้องสะดุ้งและกลัวจนแทบจะขยับตัวไม่ได้ความรู้สึกกดดันและความกลัวที่ล้นหลามทำให้คุณชายนพดลตัดสินใจทำตามคำแนะนำของพระอาจารย์ เขาเตรียมการทำพิธีในวันรุ่งขึ้นและเชิญพระอาจารย์มาที่บ้านเพื่อช่วยทำพิธีขอขมาและคืนที่ดินแก่ดวงวิญญาณเจ้าของที่แท้จริง เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ท้องฟ้ายังคงมืดครึ้มและฝนตกพรำๆไม่ขาดสายพระอาจารย์ก็เดินทางมาถึงบ้านวัฒนากุลพร้อมกับลูกศิษย์ผู้ติดตามการมาถึงงอของท่านสร้างความหวังให้กับคนในบ้านวัฒนากุลที่ต่างเผชิญกับความหวาดกลัวอย่างหนักหน่วงทุกคนหวังว่าพิธีกรรมในวันนี้จะช่วยปลดปล่อยพวกเขาจากวิญญาณเจ้ากรรม ที่ไม่มีวันสงบสุข พระอาจารย์เริ่มเตรียมสถานที่สำหรับพิธีกรรมกลางสวนหน้าบ้านซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้ต้นไทรใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่เกิดเหตุการณ์สยองขวัญพระอาจารย์ทำการวางโต๊ะบูชาตั้งหน้าต้นไทรพร้อมทั้งเครื่องสังเวยและธูปเทียนที่ใช้ในพิธีพื้นที่โดยรอบถูกล้อมด้วยเชือกสายสิญจน์ที่ท่านบอกว่าจะช่วยป้องกันวิญญาณร้ายไม่ให้หลุดออกมาทำร้ายใครได้ คุณชายนพดลเดินมาข้างพระอาจารย์ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความกลัวในสิ่งที่จะเกิดขึ้นพระอาจารย์มองไปที่เขาด้วยสายตาอ่อนโยนและบอกว่าใจเย็นๆนะโยมความกลัวจะทำให้วิญญาณที่เราต้องการปลดปล่อยเกิดพลังมากขึ้นจงมีศรัทธาในสิ่งที่ทำเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วพิธีกรรมก็เริ่มขึ้นพระอาจารย์ท่องบทสวดมนต์ด้วยเสียงทุ้มต่ำเสียงสวดมนต์นั้นดังก้องไปทั่วพื้นที่ราวกับจะล้างพลังชั่วร้ายที่แฝงตัวอยู่ในบ้านวัฒนากุลคุณชายนพดลและคนในครอบครัวต่างคุกเข่าลงและตั้งจิตแน่วแน่ร่วมสวดมนต์ไปด้วย ทว่าขณะที่พิธีกำลังดำเนินไปเสียงลมพัดแรงขึ้นฝนที่ตกเบาๆก็เริ่มกระหน่ำลงมาหนักขึ้นเสียงฟ้าร้องดังกึกก้องราวกับสวรรค์เองก็กำลังโกรธเกรี้ยวเสียงกระซิบของชายชราเริ่มดังขึ้นนออีกครั้งแต่มันไม่ใช่แค่เสียงกระซิบธรรมดาเสียงนั้นกลับกลายเป็นเสียงคำรามแห่งความโกรธแค้นที่มาพร้อมกับความเจ็บปวดและความเศร้าโศก เสียงคำรามนั้นดังจนท่วมเสียงสวดมนต์ของพระอาจารย์ทุกคนต่างหวาดกลัวแต่ไม่มีใครกล้าหยุดพิธีพระอาจารย์ยกมือขึ้นและท่องคาถาด้วยความหนักแน่นท่านสั่งให้คุณชายนพดลเดินไปยังต้นไทรและวางดินก้อนหนึ่งลงบนพื้นดินที่เคยเป็นของชายชราพร้อมกับกล่าวคำขอขมาด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ขออโหสิกรรมในสิ่งที่ครอบครัวข้าพเจ้าได้กระทำผืนดินนี้ขอคืนแก่ท่านให้ท่านได้พบความสงบสุขและไปสู่สุคติคุณชายนพดลกล่าวด้วยความศรัทธาและสำนึกผิด ทันทีที่คำขอขมาถูกเปล่งออกมาเสียงคำรามก็หยุดชะงักไปชั่วขณะก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้กลับมีเสียงอื่น เข้ามาแทรกเป็นเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของชายชราเสียงนั้นไม่ได้เต็มไปด้วยความโกรธแค้นอีกต่อไปแต่มันกลับแฝงไปด้วยความเศร้าและสำนึกในชะตากรรมของตน พระอาจารย์ยกมือขึ้นและท่องคาถาปล่อยดวงวิญญาณดวงวิญญาณที่ถูกพันธนาการด้วยความแค้นและความเจ็บปวดได้ยินเสียงสวดนั้นและค่อยๆคลายตัวจากการถูกจองจำลมที่พัดแรงค่อยๆแผ่วเบาลงฝนเริ่มหยุดตกฟ้าค่อยๆสว่างขึ้นราวกับทุกสิ่งทุกอย่างได้กลับสู่ความสงบ ทันทีที่พิธีเสร็จสิ้นทุกอย่างกลับเข้าสู่ความสงบสุขอีกครั้งเสียงกระซิบที่เคยก้องอยู่ในบ้านวัฒนากุลหายไปราวกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นคนในบ้านทุกคนรู้สึกถึงความโล่งงอกและสบายใจ ที่ไม่ได้รู้สึกมานาน คุณหญิงวัฒนาภาซึ่งนอนหลับนิ่งมาหลายวันทันใดนั้นก็เปิดตาขึ้นมาอย่างช้าๆใบหน้าของเธอกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งและเธอเริ่มพูดได้เหมือนเดิมแม้จะยังมีความทรงจำที่พร่ามัวเกี่ยวกับสิ่งที่เธอเห็นในช่วงเวลาที่หลับไหลแต่เธอก็รู้สึกถึงความสงบสุขที่ไม่เคยมีมาก่อน พระอาจารย์บอกคุณชายนพดลว่าดวงวิญญาณของชายชราได้ไปสู่สุคติแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นผลจากกรรมที่เคยทำไว้การขอขมาและการคืนที่ดินเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่จะปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ถูกพันธนาการ บ้านวัฒนากุลกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นจะไม่มีวันลืมทุกคนต่างเรียนรู้ถึงพลังของกรรมและความสำคัญของการมีเมตตาและสำนึกผิดในสิ่งที่ทำหลายเดือนผ่านไปหลังจากพิธีกรรมปลดปล่อยวิญญาณของชายชราบ้านวัฒนากุล กลับสู่ความสงบสุขอีกครั้งครอบครัวได้กลับมามีชีวิตปกติแต่ภายในใจของคุณชายนพดลยังคงรู้สึกถึงความไม่สมบูรณ์มีบางอย่างที่เหมือนกับเงามืดที่ยังคงตามหลอกหลอนเขาในทุกค่ำคืน ทุกคืนคุณชายนพดลมักจะฝันเห็นภาพของชายชราผู้ที่เคยถูกเขาและครอบครัวกดขี่ ในอดีตฝันนั้นเต็มไปด้วยภาพของความเจ็บปวดและความทรมานที่ชายชราต้องเผชิญแม้ดวงวิญญาณจะได้ถูกปลดปล่อยไปแล้วแต่รอยบาปในอดีตกลับยังคงฝังลึกอยู่ในใจของเขา วันหนึ่งขณะที่คุณชายนพดลกำลังตรวจสอบบัญชีและเอกสารต่างๆของครอบครัวเขาก็พบกับเอกสารหนึ่งที่เก็บอยู่ในหีบเก่าๆมันเป็นเอกสารเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินในยุคที่พ่อของเขายังมีชีวิตอยู่เอกสารนั้นระบุชัดเจนว่าที่ดินผืนนั้นเคยเป็นของครอบครัวชายชรามาก่อนแต่ถูกบีบบังคับให้ขายในราคาต่ำเนื่องจากหนี้สินที่ไม่เป็นธรรม คุณชายนพดลรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมวิญญาณของชายชราถึงได้โกรธแค้นครอบครัวของเขาเช่นนั้นไม่ใช่แค่การที่พวกเขาแย่งที่ดินไปจากชายชราแต่ยังเป็นการกดขี่และทารุณกรรมที่เกิดขึ้นเพราะความโลภและความไร้เมตตาของบรรพบุรุษ ในคืนนั้นเองคุณชายนพดลได้ฝันอีกครั้งแต่ครั้งนี้ภาพที่เขาเห็นชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เขาเห็นชายชราเดินเข้าไปในบ้านของเขาทว่าคราวนี้ไม่ใช่เพื่อล้างแค้นแต่เป็นการบอกเล่าถึงความทุกข์ทรมานที่ชายชราและครอบครัวเคยประสบพวกเขาเคยมีความสุขมาก่อนที่จะถูกบีบคั้นและแย่งชิงทุกอย่างไป คุณชายนพดลตื่นขึ้นมากลางดึกเหงื่อชโลมทั่วร่างเขารู้สึกถึงความเป็นบาปที่ถูกส่งต่อมาจากบรรพบุรุษความรู้สึกนั้น ทำให้เขาตัดสินใจบางอย่างที่เขาไม่เคยคิดจะทำมาก่อน เช้าวันรุ่งขึ้นคุณชายนพดลนั่งลงคุยกับครอบครัวเรื่องเอกสารที่พบและบอกถึงความตั้งใจที่จะคืนที่ดินส่วนหนึ่งให้กับทายาทของชายชราซึ่งยังคงอาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงแน่นอนว่าการตัดสินใจนี้ทำให้คนในครอบครัวบางคนไม่พอใจแต่คุณชายนพดลยังคงยืนกรานในสิ่งที่เขาเชื่อว่าถูกต้อง ในที่สุดครอบครัวก็ยอมรับในความตั้งใจของคุณชายนพดลและตกลงจะทำการคืนที่ดิน ตามที่เขาต้องการหลังจากนั้นคุณชายนพดลได้เดินทางไปหาทายาทของชายชราผู้นั้นพร้อมกับมอบเอกสารและกุญแจบ้านหลังเก่าที่เคยเป็นของครอบครัวชายชรา ทายาทของชายชราซึ่งเป็นหลานสาวของเขานั้นร้องไห้ออกมาด้วยความซาบซึ้งใจเธอเล่าให้ฟังว่าปู่ของเธอเคยบอกว่าวันหนึ่งพวกเขาจะได้กลับมาครอบครองที่ดินของพวกเขาอีกครั้งและตอนนี้ความฝันนั้นได้กลายเป็นจริงแล้ว เมื่อคุณชายนพดลกลับมาถึงบ้านเขารู้สึกถึงความสงบในใจที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเขาเข้าใจว่าการกระทำครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการชดเชยความผิดที่เกิดขึ้นในอดีตแต่ยังเป็นการปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกผิดที่คอยหลอกหลอนเขาอยู่ตลอดมา หลังจากนั้นมาทุกอย่างในบ้านวัฒนากุล ก็กลับมาปกติอีกครั้ง ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีภาพหลอน ไม่มีความหวาดกลัวในยามค่ำคืน คุณชายนพดลและครอบครัวได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการสำนึกผิด และการแก้ไขความผิดที่เกิดขึ้นในอดีต วิญญาณของชายชรานั้นแม้จะถูกปลดปล่อยไปแล้ว แต่รอยบาปที่เกิดขึ้น จากการกระทำในอดีต ก็ยังคงเป็นบทเรียนให้กับคนรุ่นหลังพวกเขาได้เรียนรู้ว่าความเมตตาและความยุติธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการดำเนินชีวิต